สบายดีป้าลุง พบๆ ช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง เปิดมาก็เจอกับแสบน้อยคือเก่าป้าลุงเอ้ย ยังไหม เจ้ายังให้ข่อย หืม
ม่วง
บักม่วง กินโลดไปปะ ยัง มื้อนี้สิไปไสแสบน้อยบ่
มากิน
มาหากิน อ๋อ ถ่าลุ้นเลยป้าลุงเอ้ย ว่าสิไปไส มื้อนี้น้องมอสก็ออกนาป้าลุงเอ้ย ไปยัง ยัง ยัง ทันแม่เร็ว เฮาก็บ่ทันได้ดำนาป้าลุงเอ้ย เพราะว่ายังบ่ฮอดมื้อมันอยู่บ่ <laughs> น้ำเฮามีอยู่บ่ยาย แถวไฮ่นานะ บ่ หลาย แม่น้องมอสว่าน้ำหลาย เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เด้ป้าลุง เพราะสิได้รวมมื้อวันอาทิตย์ก็ จักบ่ฮู้ แสบ บ่ได้ออกมาหาแสบแต่บ่คิดฮอดอ้ายบ่ ฮะ คิดฮอด อ๋อ บัดข่อยออกมาเจ้าคือฮ้ายข่อยซะ บ่ ฮ้ายข่อย ขี้ถี่ข่อย อิหยัง
ไก่
ตอนนี้เฮาก็สิลงห้วยป้าลุงเอ้ย เพราะว่าไปหาเห็ด ว่าเห็ดออก น้องเยี่ยมน่ะไปป่าแล้วบ่
ไปป่าเด้
ไปป่าเลยเด้ เออ ทางนาน้องมอสก็เขาเจ้าก็ดำนาหลายคนเติบป้าลุงเอ้ย เพราะว่าฝนตกลงมาสองมื้อป้าลุง สองคืน ตกเบิดคืนเลย เมื่อคืนนี้ก็ตอนหัวแลงก็บ่ ตอนประมาณ 4 โมงนี่ก็ตกแฮงขนาดป้าลุงเอ้ย บาดนี้ดึกๆ มาก็ประมาณตี 2 ตี 3 ก็ตกหวดลงมาแม่น 8 โมง 9 โมงก็ตกลงมาอีกป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี้ น้ำไปก็เต็มไฮ่เต็มคัน หากไปบ่ อ๋อ ไป ย่าง ย่าง ย่างให้ท่านได้เยี่ยมอยู่ ไปเยี่ยมแล้ว เฮาก็สิย่างกลับมาทางเถียงแม่น้องมิวป้าลุงเอ้ย ไป โอ้ แม่น้องมิวก็ปลูกผักคือกันบัดนี้ บักพริกมะเขือป้าลุงเอ้ย แล้วก็ปลูกถั่วบ่หั่นนะ ยาย บักโม่พร้อม
บักโม่ ปลูกบักโม่
เฮาสิไปหาเห็ดหยังยายมื้อนี้ บ่ เจ้าบ่ไปบ่
ข่อยบ่ไป เบิ่งงัวข่อย
อ๋อ แม่น้องมอสบ่ไปนำ เพราะว่าแม่น้องมอสไปเบิ่งงัวเบิ่งควายป้าลุงเอ้ย
มาแซ่บ
แซ่บปานนั้นแม่
ไม่ อยากไป
แสบน้อยจากมานำอีกแล้ว ไปสิหนีแสบมาได้ป้าลุงเอ้ย พวกทางพวกเขาเจ้าก็ลกกา ผู้ลกก็เขาลุงป้าลุงเอ้ย อ้ายแม่น้องมอสป้าลุงเอ้ย โลกาก็ได้ เขาเจ้าจ้างพร้อมป้าลุงเอ้ย หักบ่ได้ไปซอย แม่น้องมอสก็ยากงัวป้าลุงเอ้ย งัวพ่อใหญ่เอาให้ เพิ่นเอามาให้เลี้ยงตัวหนึ่ง บ่ได้ลูกแล้วก็เอาลูกมันบัดนี้ ของน้องมอสก็บ่ได้มีงัวเด้ป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นให้ตัวหนึ่ง ป้า ตัวผู้ใดก็ดำนาไปแล้วป้าลุงเอ้ย ทางผู้ก็ดำอีก น้องเยี่ยมน้องยุ้ย โอ้ กระตาว่ากระตามันอีกป้าลุงเอ้ย ย่างก่อน ผู้ทางผู้ก็ดำนา โอ้ย ดำหลายอีหลีป้าลุงเอ้ย เขาดำคู่คนละตินี่ ยังเหลือแต่ตั้งแต่น้องมอสยังบ่ทันได้ดำนา สังเกตน้ำป้าลุง ล้นไฮ่ล้นคัน น้ำหลายอีหลีเหรอ นาน้องมอสยังบ่ทันได้ลงไปเลาะเบิ่งป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเที่ยงน้องมอสสิลงรีวิวกล้าอะไรกะน้ำหลายปานใดป้าลุงเอ้ย อันนี้เฮาก็บ่ได้ออกนาแต่เหิงเลย เขาเจ้าก็ดำนานะพู้น ยังเหลือแต่น้องมอสที่แต่บ่ทันได้ดำนา น้ำเต็มไฮ่เต็มคันป้าลุงเอ้ย พู้น เอ้า ยังมีอยู่บ่ทางลุ่มก็ได้ ดำหลายอีหลีป้าลุงเอ้ย เขาเจ้าดำ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ห้วยป้าลุง ตัวป้าลุงเอ้ย น้ำหลายอีหลี ทางลุ่มไปแห่งหลายตินี่ มื้อนี้ก็ครึ้มป้าลุงเอ้ย ตอนมันก็ 11 โมงเลย ได้ว่า 10 โมงบ่แม่นป้าลุงเอ้ย โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักว่าสิมาอีกบ่จักป้าลุงเอ้ย มื้อแลงนี่ก็ได้ อาจบ่แน่ มื้อแลงนี่ก็ได้ ฝนก็สิตกเลียนติดเลียนติดเลย เขาเจ้าก็สิดำนาแล้ว ไผก็เริ่มดำกันแล้วป้าลุงเอ้ย ยังเหลือแต่น้องมอสยังบ่ทันได้เริ่มดำเลย ปลาค่อก็บ่มี บ่ค่อยมีซ้ำป้าลุงเอ้ย ปีนี้ หากก็ได้ออกมานา น้องเยี่ยมท่าแน่พุ่นน่ะ <laughs> แล่นแล่น <laughs> เล่นปลากันแล้ววันนี้น้องเยี่ยม เจ้าคือสบายดีอยู่ไกลแท้ เดี๋ยวถามน้องเยี่ยมก่อน มื้อนี้เฮา เอ้า น้องเยี่ยม มื้อนี้เฮาสิไปไสมื้อนี้
สิไปหาเห็ดปวก
น้องเยี่ยมว่าสิพาไปหาเห็ดปวกป้าลุงเอ้ย หากจักสิได้จักบ่ได้ <laughs> ลงหาเห็ดปวกอยู่ห้วยป้าลุง น้องหมิวพร้อม
สิได้บ่บ่
เห็นหยังเอาให้เบิดเนาะ นับตั้งแต่หน่อไม้ขึ้นไป
แม่น แม่นตก
แม่น น้ำห้วยก็ไหลป้าลุงเอ้ย หัก
พอดีแต่ความแห้งก็มากินห้วย
เอ้า น้องเยี่ยมพอดีแหละ แฮงมักเล่นน้ำห้วย
แต่พี่ยาวก็ไปซื้อมา
สิเฮาก็บ่ได้ใส่
ย่านแต่ยุง ย่านแต่ยุงกิน
อ๋อ ยัดยุงบ่กิน อื้อหื
ไปยุงสิบ่
อย่างไวอีหลีบ่ลงไอ้น้องเยี่ยมเนี่ยบ่ทันเลย น้องมิวเจ้าก็เฮ็ดบ่หน้าทุ่งเนี่ย ไฮ่เนี่ย ไผเฮ็ดซะ อ๋อ เขาลุงใหญ่เฮ็ดบ่ลุงไอ้ ปกตินะแม่น้องมิวเฮ็ดบ่ลุงเอ้ย ไฮ่แถวแคมห้วยแถวนี้นะ เออ ปีกายไหน ไผเฮ็ดซะปีกายไฮ่นี่แถวนี้นะ อ๋อ ปีกายน้องมิวบ่ได้เฮ็ด ปีซืนนี่น้องมิวก็เฮ็ดบ่ลุงเอ้ย ปีซืนเนี่ย ปีซืนนี่น้องมอสยังน้อยๆอยู่เลย ลงมาหาจับตั๊กแตน ยังบ่ทันได้ฮู้จักกันกับเขา อ้าวอาซ้ำบ่ลุงเอ้ย หากะฮู้จักปีกายนี่ แต่ว่าพ่อแม่ก็บอกอยู่หัก ว่าอ้าวกะ เฮาก็บ่ได้ค่อยไปหาเด้ เฮาก็บ่ได้ค่อยหยัง หักกายไปเอาน้ำสาง หักน้องมอสก็บ่ฮู้ พ่อแม่น่ะบอก กายไปหาเอาน้ำสางแถวนั้นน่ะปะลุงเอ้ย จักปะลุงเข้าใจหรือบ่ คันบ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ปะลุง เอ้า แยกไปทางไผทางมันบ่ได้ ไปทางไผนี่ โอ้ น้องมิวว่าไปเบิ่งหม่องมันเคยออก คลิปนี้น้องมอสก็สิถ่ายยาวลงมาเลยปะลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเห็นน้ำห้วยเลย พาปะลุงมาเลาะห้วยแล้ว มื้อนี้บ่ได้เห็ดปวกดอกปะลุงเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปได้บ่ลุงลิ้นบ่ เออ ว่าซั่น แมงโอด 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 โอดผูซ้ำปะลุง เฮ้อ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเลย น้องมิวเห็ดปวกปะลุง อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งเก็บเด้อ เดี๋ยว อุ้ย น้องมิวคือตาดีแท้น่ะ เฮาเลยย่างกาย น้องมิวเห็ดปวกปะลุงเอ้ย ถ้าลุ้นนำกันสิเห็นหลายหรือบ่เห็นหลาย ไม่ใช่น้องมิว ใช่น้องมิวไปใช่เลย อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บเด้อ เอา หากเห็นจุ่มเดียวว่าซั่น เคยหลายจักไปเอาหม่องใดปะลุงเอ้ย ป๊าดโต หลายอีหลี ไม่ใช่ ไปเบิ่งนำน้องมิวก่อน ไม่ใช่เห็ดปวก อันนี้นะ เออ น้องมิว <laughs> เห็ดปวกว่าซั่น แนมจะบ่อยากเห็นปะลุงเอ้ย
หากระโพด
เดี๋ยวเปิดออกคักๆก่อนให้ปะลุงเบิ่ง
สงสัยสิได้ขุดเอาอย่างคักๆอยู่
พุ่นน้องมิวสิขุดเอา มาจอบไปแล้ว แล้วมาจอบเอา
เห็ดปวกใหญ่
นี่ป้าลุงเห็ดปวก
ถ้าเขาพ่นจ้าเจ้าว่ามืออื่นมาเจ้าว่าเต็มบทบ่ตาม
จักเจ้ามือนี่เต็มเลยบ่จัก
มาแต่ตี 4แล้วกู
มาเตอ
ผู้นั้นน้องเยี่ยมสิมาตั้งแต่ตี 4ว่าซั่นนอนบ้านแต่สิมาตั้งแต่ตี 4โหเอาขุดเลย
นี่ออกมาจากมาได้ก็ได้
ที่ดอกหน่อยเทเนาะ
ไม่ได้ทำนั่นบอก
แม่นตะวะ
โอ้ย
ขาใหญ่เด้ ตัวน้อยแต่ขาใหญ่บ่เลยขาน้อยอยู่ <laughs> ขามันยาวคือว่างอันเนื้อมอดพัดเฮ็ดนะว่าขาน้อยที่หามันอยู่บ่เห็นอยู่บ่
น่าจะทำนั่นแหละ
หากระพดดอกหน่อยดีวะ
เห็ดปวกบ่ลงไง
คุณเอาหดปวกมาอีก
เอาเบิดเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
น่ารักเกินปุยนุ้ยโอ้ยคนอะไร
เห็นแล้วปะลุงหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งก็จุ่มหนึ่งซะปะลุงเอ้ย
เท่านี้ปลาลูก
เออเท่านี้ซั่น
ดอกใหญ่ดอกน้อยก็ได้
ดอกใหญ่ดอกน้อยก็ได้น้องมิวว่าได้หมู่หนึ่งเหมือนหมู่หนึ่งว่าแล้วก็จุ่มหนึ่งซะปะลุงเอ้ยเบิดแล้วอะไรดีใจเบิดแล้วสิได้เก็บเห็ดปวกเป็นไงอันนั้นก็ <laughs> เป็นกระตาสองกระตาว่าสิได้เมื่อแหละปะลุงเอ้ยเอาเดี๋ยวถ้ารุ่นช่องน้องเยี่ยมน้องมิวต่อไปปะลุงเอ้ยว่าสิได้บ่ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสเด้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุง
ฝากติดตามซอนน้องมิ้วนี่เด้อปลาลุง
ฝากติดตามช่องน้องมิวเด้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุงสบายดี
โอ้ยกูก็หนึ่ง